สวัสดีค่ะ จูเลคนเดิมนะคะ มาอีกแล้วนะคะ จูเลคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้จูเลจะมารีวิวของเล่นใหม่ของจูเลนะคะ วันนี้ของเล่นใหม่ของจูเลคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ของเล่นใหม่ของจูเลก็จะคือไมค์ไวเลส Boya นะคะ ไมค์นี้นะคะจะเป็นตัวที่จูเลใช้อยู่นะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นไมค์อ่าเป็นตัวส่งสัญญาณเสียงนะคะ ไปที่กล้องโทรศัพท์ของเรานะคะ ตัวกล้องโทรศัพท์ของเราที่ใช้เสียบอยู่มันจะเป็นตัวรับสัญญาณนะคะ วันนี้นะคะจูเลซื้อไมค์ไวเลส Boya นี้เพื่ออะไรนะคะ เพื่อใช้ในการไลฟ์สดนะคะ ตัดต่อคลิปทำวิดีโอทำคลิปขายรถนะคะ หนังสั้นหรืออะไรอย่างนี้นะคะจูเลอยากจะมาลองทำอ่าอ่าสิ่งพวกนี้ดูเพื่อว่าในการขายรถ และที่สำคัญค่ะก่อนหน้านี้จูเลนะคะ ต้องแหกปากคุยดัง ๆ ค่ะ เพื่อที่จะให้เสียงมันเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์นะคะ และวันนี้จูเลก็เลยลองมา test เสียงดูค่ะว่าเสียงมันจะฟังเสียงดีเสียงดังฟังชัดไหม ตัวนี้นะคะทำไมจูเลถึงต้องเลือกใช้ไมค์ไวเลส Boya เพราะว่าน้องชายจูเลนะคะ เป็นคนที่ชอบดูพวกคลิป พวกที่ติดตัดต่อคลิปสั้น พวกยูทูบเบอร์นะคะ น้องชายจูเลก็จะเป็นคนเลือกอ่าไมค์ตัวนี้ให้จูเลใช้นะคะ และที่สำคัญค่ะ เรามีไมค์แล้วใช่ไหมคะ เราต้องมีโน้ตบุ๊กใช้ในการตัดต่อคลิปด้วยนะคะโน้ตบุ๊กเราพร้อมและที่สำคัญขาดไปไม่ได้เลยนะคะ จะเป็นกล้องของจูเลนะคะ กล้องตัวนี้จูเลของของจูเลนะคะ จะเป็นกล้อง Fuji เอ็กซ์ ที ยี่สิบ ค่ะ กล้องตัวนี้นะคะบอกเลยนะคะ ภาพชัดแจ๋วมากๆเลยค่ะ จูเลใช้ออกงานหลายงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนจูเลก็จะใช้กล้องตัวนี้ถ่ายรูปลงเพจลง Facebook ตลอดเดี๋ยวจูเลจะพาทุกคนมาชมภาพนะคะ อันนี้จะเป็นภาพที่จูเลไปเขื่อนเชี่ยวหลานค่ะ เป็นภาพจากกล้อง Fuji เอ็กซ์ ที ยี่สิบ นะคะ แล้วก็เป็นภาพนี้นะคะ สวยไหมเนี่ยค่ะ เป็นอยู่ที่เขื่อนเชี่ยวหลานของจูเลเองนะคะ โอเคค่ะ แล้วนอกจากเราจะมีกล้อง Fuji เอ็กซ์ ที ยี่สิบ แล้ว จะขาดไปไม่ได้เลยนะคะ จูเลต้องไปซื้อไม้กันสั่นนะคะของโทรศัพท์ iPhone อีกทีนะคะ เวลาจูเลจะไลฟ์สดจะขยับไปไหนจะขึ้นขึ้นลงลงจะขยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อให้ภาพในขณะที่เราไลฟ์สดอยู่นะคะ จะได้ไม่ต้องสั่นอ่าภาพจะได้นิ่งและที่สำคัญได้ไม้กันสั่นของกล้องแล้วเออของโทรศัพท์แล้วเราต้องมีไม้กันสั่นของกล้อง Fuji เอ็กซ์ ที ยี่สิบ นะคะจูเลก็จะลงทุนซื้ออุปกรณ์พวกนี้เพิ่มเติมนะคะทำไมเราต้องลงทุนซื้ออุปกรณ์พวกนี้จูเลเป็นเซลล์ยุคใหม่เซลล์สมัยนี้เราต้องเปิดโลกให้กว้างและพัฒนาศักยภาพของตัวเองให้มากขึ้นนะคะ คือจูเลเป็นเซลล์ที่ขายเก่งอยู่แล้วนะคะจูเลก็อยากจะพัฒนาพัฒนาตัวเองให้เป็นเซลล์ที่เก่งกว่านี้มากขึ้นนี่ค่ะเดี๋ยวจูเลก่อนอื่นเลยจูเลอยากจะอวดนะคะจูเลก็ได้ลงปกนิตยสารของ Tourist and Business ของอยุธยาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นข้อมูลด้านในนะคะนี่ค่ะจูเลได้ลงปกด้วยนะคะ อยากจะภูมิใจนำเสนอมากๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นข้อมูลของจูเลนะคะเซลจูเล การันตีด้วยรางวัล Top Sales ระดับประเทศนะคะ รางวัลที่จูเลได้รับนะคะ จะเป็น Rookie Sales น้องใหม่ไฟแรงอันดับหนึ่งของประเทศนะคะ ตอนที่จูเลทำงานได้ หนึ่ง ปีกว่าๆนะคะ และการการันตีด้วยรางวัลที่ปรึกษาการขายยอดเยี่ยมอันดับ ห้า ของประเทศนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีรางวัลอะไรก็ตามนะคะ ให้จูเลคว้านะคะ จูเลจะคว้าทุกรางวัลจะไปเที่ยวต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทริปใน เอเชียนะคะ จะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่าฮ่องกงหรือว่าจะเป็นทริปที่จะมีทริปขึ้นมาใหม่จะเป็นทริปยุโรปนะคะจูเลจะคว้าทุกรางวัลที่มีเลยนะคะ แน่นอนค่ะเราเป็นเซลล์ที่ขายเก่งแล้ว เราต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองมีพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นนะคะ พัฒนาตัวเองในเรื่องอะไรในเรื่องของการด้านการพูดการกล้าแสดงออกความมั่นใจนะคะ สิ่งสำคัญอุปกรณ์พวกนี้ที่จูเลซื้อมานะคะ อ่ามันตอบโจทย์กับจูเลมากๆ ในการที่จูเลทำงานตรงนี้ มันเหมาะกับการที่จูเลจะมาตัดต่อคลิปในการขายรถอะไรอย่างนี้ค่ะจูเลก็เลยลองซื้อมา test เสียงตัวเองดู และที่สำคัญนะคะจูเลคือ The Master Team เจ็ดแซบเด็ดปังๆค่ะ แน่นอนค่ะจูเลก็ต้องทำซื้ออุปกรณ์พวกนี้มาเพื่อที่รองรับกับเด็กๆทีมเจ็ดของจูเลทุกๆคนนะคะ อยากจะให้เด็กทุกของจูเลทุกคน เป็นเด็กที่มีความ กล้าแสดงออกมีความมั่นใจในตัวเอง กล้าพูด แล้วก็เป็นเด็กที่มีศักยภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะจูเลหวังว่าอยากจะให้เด็กๆทุกๆคนบรรลุไปในเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ไปพร้อมๆกับมาสเตอร์จูเลนะคะจูเลก็ จะขอตัวทุกคนเลยนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่มารีวิวเสียงตัวเองนะคะ ฝากติดตามผลงาน The Master ทีมเจ็ดแซ่บเด็ดปังๆ และเด็กๆของทีมเจ็ดของจูเลด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ